หนึ่งแต้ม โอ้โอ้ ใหญ่ มันขาดนะลูก เอ้า ขาด นี่บ่วงอยู่นี่
ขาด โอ้ พ่อขาด
สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาใส่บ่วงนะครับ หมายมาที่เก่าแหละ แต่ไม่ใช่หมายเก่า หมายเก่าอยู่นู่น ผมจะมาใส่หมายนี้ นี่ครับ มากับลูกชายสองคนพี่น้อง มานำ ก็อยากมานะครับผม ไปพี่น้อง พาไปใส่บ่วงกันนะครับ บ่วงเหมือนเดิม บ่วงหลายแต่ได้หนูบ่ค่อยหลายนะครับผม ไปครับพี่น้อง ทางหนูมันไปนี่ครับ ไปดักไว้เลยครับผม ไปพี่น้อง น่ากินหนูใหญ่อยู่ เดี๋ยวบ่วงอีก สวยเลย นี่เจ้าของรูนี่นะ ไปไหนเนาะ ก็ต้องหาวิธีใส่นะครับ หาทางยากมาก
รูหนูใหญ่นะครับ นี่นะครับ
มื้อนี้ใส่เบิดประมาณ ตีไป 95 หลังนะครับผม ใส่ไปพู้น ว่าง เพราะว่าที่พอแดนพี่น้อง มาเบิ่งว่ามื้ออื่นจิหมานบ่นะครับ มื้อนี้ว่าจิมานอนคืน บ่มีหมู่ <laughs> นี่พ่อพี่น้อง รอเบิ่งมื้ออื่นเลยดีกว่านะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ ยามเช้าแล้วพี่น้อง ไป เราไปดูกันว่าเราจะได้ไหม หรือจะได้แค่บ่วงกลับบ้านนะครับผม ไปดูครับผม หมาเห่า เห่าก็หอนำมัน มาแล้วครับ หนึ่งแต้ม เก็บออกมา โอเค หนึ่งแต้ม โอ้โอ้ อันนี้คือใหญ่ๆ นึกว่ามันโดนนะ นึกว่าไม่โดน เห็นแต่บ่วงอยู่เฉย นี่นะครับ ใส่โอ้โอ้ มันเยิ้ม มันเยิ้ม เขาเรียก ใช่ไหม นี่ ไปต่อครับผม นึกว่าจะไม่โดนซะแล้ว ไป โอ้ มันขาดนะลูก โอ้ ขาด นี่บ่วงอยู่นี่
ขาด โอ้ พ่อขาด เอ้า สงสัยจะติดแล้วขาด
อู้ อู้ โดนอะไรเนี่ย
หมา
ไม่ใช่ หมาไม่มาหรอก โดนตัวอะไรกัดแน่เลยนี่ อู้
พังพอนหรือเปล่า
ไม่ใช่ เนี่ย มันขาดแล้วนะ เราจะไม่ได้แล้วนี่ มันขาดแล้วนี่ แล้วก็โดนตัวอะไรกัดไม่รู้ตาย
พังพอน
เนี่ยโดนกัด ว้าด มันนาน ไงก็โตงานอยู่ ไหน โอ้ ไงอีหลีพี่น้อง หนักไหม
หนัก
เออ สุดยอด สองหลังที่ว่าเมื่อคืนไม่จวด ท้ายก็ผ่านไปด้วยดีนะครับ ร้อยนะครับ วันนี้ก็จบที่สองแต้มนะครับ เนาะๆ นะครับ ไซส์ใหญ่ๆ สวยๆ นะครับ โอเค รู้เรื่องครับผม
วันนี้ได้สองตัวนะครับ
เดี๋ยวฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามบ่าวเด่นไว้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวบ่าวเด่นจะพาไปหาอยู่หากินเหมือนเดิมครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ